เปรตคือผู้ที่ก่อกรรมหนักเคยก่อกรรมเอาไว้ เมื่อตายไปแล้วก็จะไปเกิดเป็นเปรตชดใช้กรรมอย่างทุกข์ทรมานนานหลายล้านปี เปรตมีมากมายหลายประเภทหลายชนิดมาก แล้วแต่น้ำหนักของแต่ละคน ว่าจะได้ไปเกิดเป็นเปรตชนิดใดและนานแค่ไหน แต่หากใครทำแต่ความดีก็ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรต เปรตมาจากไหน เกิดจากอะไร ถ้าแบ่งตามที่มาของเปรตว่าเปรตมาจากที่ไหนบ้าง ก็แบ่งได้สองจำพวก จำพวกที่หนึ่งก็คือเปรตที่มาจากโลกมนุษย์ คือผู้ที่ก่อกรรมไว้ไม่หนักพอที่จะไปชดใช้กรรมในนรก เมื่อตายไปแล้วก็จะไปเกิดเป็นเปรตเลย ไม่ต้องไปใช้กรรมในนรกก่อน อีกจำพวกหนึ่งก็คือเปรตที่มาจากนรก ผู้ที่ก่อกรรมไว้หนักมาก จะต้องไปชดใช้กรรมในนรกให้เสร็จก่อน เมื่อกรรมเบาบางลงแล้ว ก็จะไปเกิดเป็นเปรตต่อ เพื่อชดใช้เศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ ชีวิตหลังความตาย ใครจะได้ไปที่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมที่เคยก่อไว้ ขอให้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจ ให้ทุกท่านหมั่นทำความดี ละเว้นความชั่ว หมั่นรักษาศีลห้ากันไว้ให้ได้ ถ้าทุกท่านชอบคลิปหลอนๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ และหากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ และพบกันใหม่กับท่องโลกเที่ยงคืน ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี สำหรับในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์